มาดิมาดิเอออย่างนั้นแหละเอาไว้เอาไว้
สวัสดีครับทุกคนพบผม BigGamer นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันเกมในเกม
นะครับ
World of Warship
ใช้สปริงเด้งไปดินะครับ
ตอนนี้
ระเบิด
สายวิจัยที่เราอยากจะไปก็คือสาย
แขนขา เออ
BB
ยังไม่จบกูยังไม่จบแขนกูยังอยู่นี่เออ
อเมริกานะครับ จะไปเวอร์เมาส์
เออ
มอนเทนาแล้วก็ลุยเซียนานะครับ
เออ แล้วเฮ้ยท่านผู้ชม
เรามาถึง
มอไซค์ไม่ใช่
โคโลราโดแล้ว
จักรยาน
นะ
ได้ด่านใหม่นะครับท่านผู้ชมแล้วเราได้จักรยาน
เราต้องลุยกันนะครับ
ครับโอ้ยโคตรเจ๋ง
ติดตามซีรีส์นี้กันให้ได้นะ
ได้มาไปครับปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
โคโลราโดนะฮะ
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
ตอนนี้มีหมื่นหนึ่ง ต้องไปเท่าไหร่นะ แสนหนึ่งอะ
เกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ย
แสนสี่นะ
เด้งไปอีกนะครับนะขอแบบเบิ่มๆเออ
ต้องไปกันเลยอย่างเดียว
ตายโอ้โหได้ต้องสามหมื่นโคตรเยอะ
เอาไงดี
อ่ะแล้วเราได้ปลดล็อกโอ้ยจำโฮอีกแล้วนะครับนะ
มีห้าร้อยอ่ะ ซื้อ
จะลองเปลี่ยน ตัวละครนะโฆษณาก็ได้อ่าตอนนี้เราได้เดอะฮักมาแล้วนะครับนะเปลี่ยนท่าได้ไหม
ซื้อได้วันหนึ่ง มา ซื้อพรีเมียมไปก่อนนะฮะ
ได้ด้วยฮะเดอะฮักชอบนั่งอย่างนี้นะครับนะเปลี่ยนแนวแล้วจากนี้กับดักขอเป็นนี้ละกันนะครับนะ
อี เอ็กซ์ พี เหรอ
ใส่เข้าไปแล้วก็เดอะฮักขอติดระเบิดใส่ตัวหน่อยปึ๊บนี่โอ้ยเอ้ยนะครับดูสิเดอะฮักลอยได้ไป
รับรางวัล ได้อะไรเอ่ย ห้าสิบเหรียญ
โอ้โหเดอะฮัก แม่งเอ้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเดอะฮักบอก
โอเค ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะ
เออนะครับ โอ้จักรยานยังลงกลับมาทับตัวกู
เอาออกไปครับ
อ่ะงั้นเอาใหม่นะครับสไปดี้มึงเปลี่ยนไปท้ายเร็วๆนี้นะครับนะตะกี้ไม่ได้ดูเดอะฮักเลยไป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 ชักใจมันจะมันจะตีเกาะไว้อย่างนั้นแหละลูก
เอา อุปกรณ์ ไปครบหมดแล้วนะ จริงๆเคยผ่านมาแล้ว แต่พออัปเดตอัปไปอัปมา
แย่กระโดด จักรยานแล้วจักรยานก็ต้อง
ยังอยู่แค่โคโลราโดนะ
ยังไงล่ะเออตีเออเอา
งงเหมือนกัน
เออเอออย่างนั้นแหละเออคิมูจิไหมล่ะเออเออตกลงมาจากนั้นโดนพัดพัดเสร็จปุ๊บโดนต่อนะครับนะ
เปลี่ยนธงนิดนึง อ๋อ ลายพรางอันเนี้ยดีแล้วสวยแล้ว
ก็ หัว เด้งออกมาตรงนี้แล้วก็โดนกำแพงเออ
มาธงครับ เพิ่ม อี พี อยู่ไหน
ได้ถึงสามหมื่นสี่นะครับโคตรเยอะ อ่ะแล้วต่อมาขอแก้มือกับเดอะฮักนะครับเมื่อกี้เดอะฮักมันทุเรศไปหน่อยนะครับโอ้โหหยุดหยุดหยุดโขง
ใช่ป่ะ ใช่นี้ป่ะ
โอเคไปแล้วเดอะฮักมันไปลูกพ่อ เดอะฮักไม่มี skill อะไรเลยวะ
นี่ธงธรรมดา
นั่นแหละโอ้โหเสียงร้องว่ะเดอะฮักมันมันมันคืออะไรช่วยอุ่นเหรอช่วยอยู่ได้นานขึ้นเหรอใช่ปะเออ
ก็ธง อี พี อยู่ไหนอะ
อย่างนั้นแหละเออโอ้โหโดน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 ไปดิเอออย่างนั้นแหละโดนไปอีกดิไม่ต้องไปไหนแล้วชาตินี้เออเอออะไรนี่ไปต่อผมให้มึงไปต่อผมมีระเบิดนะครับ
อุปกรณ์ อ๋อ อยู่ในอุปกรณ์
ไปไปนิดนึงไปไปนิดนึงไปเร็ววิ่งไปต้องห้าหมื่นเนี่ยฮะโคตรเจ๋งมึงโคตรมีประโยชน์เลยว่ะ
อะไรเนี่ย เอ
อ่าแต่ต่อไป่ไม่ได้แม่ขอเปลี่ยนด่านนะครับอ่าโอเคตอนนี้มาด่านเจ๋งแล้วนะครับไม่รู้ว่าด่านอะไรเหมือนกันนะครับไปไปแล้วเออโอ้โหสิบหกแน่เออแม่งเลยเออเออชักใจไว้ก่อนกูชักใจไว้ก่อนกูไม่รู้นะกูชักใจไว้ก่อน
อ อีพี
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้อ่ะระเบิดซ้ำไปดิเออนะครับ
นี่ป่ะ ไม่ใช่นี่ไฟ
ไม่ทำอะไรเลยเออเอาเอาผมไม่รู้ รู้ว่าตัวของผมมันไปไหนแล้วนะครับแต่มันยังทำงาน
อ๋อ อี พีอยู่ในนี้
ดูดินะฮะ ได้สองหมื่นหนึ่งนะครับ
อ่ะดาวนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะต่อมามาขอด่านใหม่ทีนึงนี่นะครับกูจะนั่งอย่างนี้แม่งเลยดูนี่เป็นไงปั๊บนี่ไหลไปไม่เห็นจะยากเลยนี่ไม่เห็นจะยากเลยบอกแล้วไม่เห็นจะยากไม่ยากเกียบนี่คือเอาเออเด้งไปแล้วครับมาเฮ้ย
ร้อยห้าสิบสี่ เอ่ อสองร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับ ประสบการณ์ผู้การเออสองร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ เออไม่ได้พัดสักทีหรอกนี่นี่นี่โดนไปดิเออเออชักใจไว้ชักใจไว้เอออ่ะโอ้ย
ดาวเขียวเหรอ ก็สามร้อยนี่แหละเงิน
ไม่ได้ทำอะไรเลยเออนะครับโดนเต็มๆไม่ได้ทำอะไรเลย
เงินไม่ต้องการเท่าไหร่ ชุดโบนัสถาวรอ่ะ
ขอใหม่นะครับนะผมคิดผิดจริงๆนะครับที่เปลี่ยนท่านั่งนะครับเอาเป็นท่าเดิมดีกว่า
อ๋อพันหกร้อย
จักรยาน
ก็คือลายพรางนะ
จักรยานอ่ะโอ้
ลายพรางถาวรนั่นเอง
เออตั้งใจไว้ลูกพ่อโอ้
เดี๋ยวลืม
โดนไปดิเออโดนไปดิ
อัตโนมัติ
เออนะครับ
แหม ไม่ต้องซื้ออะไรมากมายครับ ซื้อทีเดียว เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ เอาค้าง ค้างคืออะไร เน็ตกระตุกเหรอ เอ้ย ค้างเลยครับ อืม โอเค มาดูกันเลยดีกว่า กับตาแรกโคโรโด รถเรือมันจะติดไอ้บัมป้อมนะ สั้นๆ อืม World of จันบาน บี บี เล่นเยอะนะ รัตเวนน้อย เตรียมพร้อม มา จำแจมครับ คนเล่นน้อยไง คิวนานมาก เทียหก แล้วเทียเจ็ด โอ้ นานจริง โอเค เข้าแล้วครับ ภาพจะสวยแค่ไหน อือหือ ว่ะ โคโลโดเรา นี่น้อยนะ วงการมองเห็นเราน้อย ระยะการมองเราน้อยมาก แผนที่ต้องเปิดไว้ใหญ่ๆนะครับจำเป็นฮะ ปาสโก มีพายุอยู่นะใจเย็นนะ เห็นไหมมันจะป้อมๆสั้นๆแต่อุปกรณ์เพียบฮะ สวยมาก โคตรสวยไปไง สวยจัด มุ่งหน้าเข้าไปครับเกาะครับ หลังเกาะ ปืนอเมริกาจะนิสัยย้อยๆหน่อยนะ ก็คือมันจะ ยิงขึ้นสูงแล้วก็ ย้อยตกลงมา หลังเกาะเนี่ยยิงได้ ยิงได้ดีกว่าประเทศอื่น ทำไมทางดีไม่ค่อยมีคนอ่ะ มาขึ้นไปดีก็ได้นะ ได้ทางซี ยังไม่มีใครเข้ามาในเขตที่เราจะโดนตรวจจับได้นะ ระยะสิบกิโล เรายิงระยะ สิบหก จุดสอง ประมาณสิบสี่โลที่เราโดนเห็น ฟูบุกิเข้ามาครับ ยิงไม่ได้อยู่ดีฮะ ฟูบุกิหันออก หลังเกาะเป็นบ้านเล็กๆสวยเชียว มีท่าเรือนะ ระยะไกลครับ สิบหก สิบเจ็ด กิโล เอช อี ก่อนครับ เพื่อโดนยาก ทางนี้เราก็ช่วยยิงได้นะ ไหน โหไม่น่าได้ สิบเก้าโลไลออนครับ ถอยออกก่อน เจอไลออนนะ ไลออนฝรั่งเศสอ่ะ สายเผา มา ปอมปืนหาทันไหมอ่ะ ฟูจิโซ่ยี่สิบโลฮะ ยิงไปแล้วถอยก่อน อย่าพวกเรายิงไม่ถึง ติดหินเหรอ ยิงเผื่อโดนมั้ยไม่รู้เนี่ย ไม่น่าโดนนะเรือเขาเร็ว หลบไปละ อะไรอ่ะฮอกกินเหรอฮอปกิน ไลออนสิบแปดโลไม่ถึง สิบเจ็ดโล เทนโท สิบกว่า อือหือ ฟุยโทลอยอยู่นู่นยี่สิบโลนั่น โดนไหมเฮ้ยโดนด้วยไฟไหม้อีก ไอ้คุ้มคุ้ม ตอนนี้โหลดช้านะสามสิบวิ ไฟไหม้ได้มาเรื่อยๆครับ ฮอฟกินฮอฟกิน อยู่หลังเกาะนะ ฟุยโซ่ไกลจัด เอาบาแล้วก็จะเข้าไปปล่อยตอนะสิบโล ทำเป็นดีๆไปได้น้อง ยังวนอยู่นะ เกาะกลุ่มนะไม่ไม่แตกกระจายกันไหม จุดนี้นะ เราตามเข้าไป ยี่สิบโลไม่ถึงนะฮะเราสิบเก้าโลกว่าๆนะ สิบแปดโลจุดสิบแปดจุดแปดโล เข้าครับ เข้าเลยฮะ ลุยกันเลย ฟุยโซ่อยู่นอกนะเดี๋ยวเรามาเกาะอยู่แถวๆนี้นะ
อืมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
คะแนนตามเลย สองต่อหนึ่งนะตอนนี้ ไลออน
เค บี บี เค บี บี
อือหือบนต้นไม้
อืม อืมนี่ก็ปิดจริงกับ
อ้อมไปหลังกันเนี่ย ได้ไม่เจ็บตัวมาก
เยอะ
ดูหลังเกาะหมดเลยนะ ใกล้แล้วฟูโซ่เข้ามาระยะยิงแล้ว ตัวตัวว่าเจอนางกระตกก็จบแล้ว ดูมันอืดๆแต่มันไม่อืดนะ สิบห้าโลกับไลออน ดูดิ จัดเต็มไหม พันแปด มา เต็มเต็มกับฟูโซ่ตรงนี้ครับ นิดนึงแปดวิ เลี้ยวป่ะ ไม่เลี้ยวนะตรงนะ ชะลอเหรอ โอ้โหฟูโซ่เก็บหมดเลยอ่ะ ร้อยข้ามได้ไงอ่ะ อ๋อไม่กี้ไม่เล็งเป้า ฟูโซ่กำลังขันก้าบเข้ามานะครับ สอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น หันมาเถอะหันมาซูมเข้าไปใกล้ ปากเรือครับเล็งไปฮะ
นี่คือวิธีเลย มันเป็นใจอยู่
สามพันตายแล้ว
อืม
เดินหน้ายิงก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย ขอให้เขายิงกันโอ้ไม่ไม่ยิงเราด้วยอ่ะยิงด้วยอ่ะ
เราบอกว่าหมดไม่ใช่ ผมอธิบายตรงนี้มันไม่เสร็จ
โคตรยิงเลยอ่ะ
ว้าว
มา มาดูดิ ดูดิ
อืม
ยังไงลองไหม หมื่นหนึ่งลองไหมล่ะ เจ็ดโลระยะปืนลองเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้ละ อ๋อปืนลองห้ากิโล หันมาเด ลอง เรียบร้อยครับ ขอแค่นี้ฮะ เข้ามาใกล้นัด ป้อมเดียวเท่านั้นน่ะ เดี๋ยวยิงไลออนเอาฮะ โดนไหม โดนแหละดูออก เรือครับขึ้นเหนือไปนิดนึงนะ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ตามไปเก็บครับ ปืนเขาระเบิดไฟมา
ดึง
ดีไม่ติดไฟไหม้
ทีบีทีเกิลเหลือเบิ้ลเลย ก็เลยดี เปิดปึ๊บ
บี้ไป
เก็บแคปเรา เก็บ เก็บมัน ต่อไปได้แล้ว
ยิงน้ำครับ
โอเค เก็บ
ยิงเผื่อครับ ยิงเผื่อโดนฮะ
เก็บมันไป อยู่ไหน มา เก็บมันไป เป็น โอเคปืนนี้ล่ะครับ ปืนนี้เป็นอะไรนะ นี่หลัง
เรือเร็วครับต้องเผื่อมานิดนึงครับ ดูเกจริงไม่ได้นะ
บอกเราคนหนึ่งก็
เรียบร้อยครับ
บัว
นี่เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้จับนานตาที่สองของวันนะ ดีไฟไม่ติดนะฮะ
อินด้วย มันอีก
อะไรรอก่อนครับ หันออกเหรอ ไม่เป็นไรครับยิงไปฮะเผื่อไว้
โอ้เป็นกัน
กลางลำไหม โอ้โหห้าพัน
โอ้ย มาดูกัน
โอ้โดนมานัดหนึ่งสามพันโดนกลับมา
งา
โหจัง เดี๋ยวเราเข้าในนะอ้อมในไป ยิงโต้งไปโต้งมาครับยังเดือดครับ เลี้ยวเข้าเหรอเรียบร้อยฮะเก้าพัน
นี้
จัดไป ไปเล่นกับ
อันนี้ก็
แม็กเคนเซนนะครับ
เอือที่
เลี้ยวไป
แดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม็กเคนเซน
เฮ้ยเฮ้ย เอาเก็บไม่ยังไง
เลี้ยวออกเหรอ ไม่มีปัญหา
เออไม่เจอ
สองพัน <laughs> มา หก
มันหนึ่ง
มาผมมาช่วยแล้วฮะ โดนไปหมื่นสองงานร้องมาร้องโอ๊กเลย เก็บไหมเก็บไหม เรียบร้อยครับฮอกวินนะ เลี้ยวเผื่อนิดนึง โคโลราโดเหมือนกันนะฮะ โอ้ เขาหลบเราได้นะ วนไหม วนกลับนะ โดนนัดเดียว เหลือจะเชื่อฮะ ตามไปตอนนี้ damage เจ็ดหมื่นนะ ตามเขาเพราะเยอะอยู่เหมือนกันนะ วิ่งตรงไปเลยจบ หมุนสุดไหม หมุนไม่สุดนะ อาจจะหนีไปไหนอะ ยิงเผื่อๆไว้ครับ บีบไป เดี๋ยวเราไปบีบีบีทางนี้ครับ เดี๋ยวไปบีบีบีทางนี้ ที่ จี ห้า อยู่ระยะสิบสี่โลนะ ไม่ยิงเรามานะ อะไรนะ ไฟรี่ เอางั้นเหรอ โดนไหมนิดหน่อยฮะห้าพัน
จ๋า
ครับ ป้อมปืนหมุนช้ามากเลยนะ ไหวไหมเนี่ยโคโลราโด เรียบร้อยครับ แค่นี้ไม่มีพลาด มาดีๆเหรอ มีดีๆไปช่วยนะ ห้าสิบ ไม่โดนด้วย เออ จบนะเพื่อน จบได้ไหม อย่าบอกว่าจบไม่ได้ ห้าสี่สาม โอเคจบครับ เรียบร้อยเป็นไงนะทุกคน มาเรื่อยๆสี่ลำ เก็บไปสี่ ก็เท่านั้น damage น้อยมาก นะการการกลับมาเล่นครั้งนี้นะ ได้รับเงินมา สองพันหกร้อย อี พี เก้าพันหกร้อย นะ กับดาวเขียว สี่พัน เฮ้ย
อืมตัว
damage ขึ้นไปเก้าเก้าหมื่นหกเลยเหรอ
หน่อย เจ็บมากเองเอง
ใช้ได้อยู่นะ คะแนนทีมนะฮะ อยู่ที่เท่าไหร่ ที่สอง โหนั้น เรนโน่อะหกลำเลยนะ ก็คือสองลำสองคนนี้เยอะมากนะ ผัดกันเก็บเลยอะ ใช้ได้ใช้ได้ พอได้อยู่
ใจสุดเปิด
เก้าพันหกดาวนะ โอเคอยู่นะ ตาละหมื่น สิบสี่ตาแสนสี่ได้อยู่ฮะ สิบสี่ตาก็จะได้ ขยับอีก tier หนึ่งแล้ว อ่ะ วันนี้พอแค่นี้นะ กับโคโลโดนะ วันละตาสองตาเท่านั้นครับ พอหอมปากหอมคอ โคโลราโด มีสองหมื่นแล้ว เหลืออีกแสนสองนะครับ เราจะก้าวไปอีก tier หนึ่ง ยกอีกระดับหนึ่ง จะเร็วกว่านี้ไหมไม่รู้นะฮะ กับ แคนซัสนะฮะ แสนสี่นี่เท่าไหร่ เอ่อสองแสนห้า อืม คอมไม่ยากยี่สิบกว่าตาเท่านั้น โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย แล้วเจอกันกับ World of Warship กับ BigGamer บ๊ายบาย